มาแล้วครับผมรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ คุณปู่ทางขบวนนะครับ คุณปู่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ สีใหม่นะครับ นี่นะครับสีใหม่เลย
ที่สถานีที่สถานีชุมทองผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมทองก่อนออกจากขบวนรถ
เกือบมาถ่ายไม่ทันนะครับเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวที่ขบวนที่สองสี่หนึ่งปลายทางสถานีปากทาง
สองหนึ่งหนึ่งนะครับ
เรียนผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ดูป้ายนะครับ กรุงเทพตะพานหิน
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางจาก ชัยนาท ท่ากว้าง บางปะกง และสถานีเป็นสถานีปลายทาง
คุณปู่เพิ่งออกวาระมานะครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ถ้าข้อมูลพี่ผอขออภัยนะครับ เกือบมาถ่ายไม่ทันนะครับฮ่า <laughs> ถ่ายทันก็ดีเท่าไหร่ละรอดตัวไปนะครับ อ่า